สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆหรือว่าสะดวกโอนก็ยินดีเช่นกันนะคะ สนใจพระเครื่องรายการไหนสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0993713089 ค่ะ หรือว่าสามารถแอด ID Line นะคะ ได้ที่ kruteaw2533 ค่ะ หรือสแกน QR Code ตามรูปภาพนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เหมือนกันค่ะพี่จ๋าสำหรับ EP นี้ EP ที่ 103 นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องปริญดาพาบ้านพระเหมานะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆ วันนี้สวยๆ1ชุดเลยพี่ๆราคาถูกใจราคาโดนใจแน่นอนนะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตไปรายการที่1เลยละกันค่ะ พี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะ องค์นี้เป็นกรุเนื้อดินได้เหมาบ้านมาเลยค่ะพี่นะคะ ท่านจะเป็นพระขุนแผนไข่พระซีกค่ะพี่จ๋าโอ้โหนะคะ เนื้อเก่ามากค่ะพี่แล้วก็ท่านมีเม็ดแร่ด้วยนะคะ มีเม็ดแร่ดูแบบโอ้โหเนื้อดินเก่าๆเนื้อสวยมากองค์นี้ค่ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้เนื้อสวยมากๆพี่ๆนะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะน้องเปให้เลยเอา200 บาทพอนะประเดิมรายการแรกค่ะพี่นะคะขอที่ราคา200 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อดินเนื้อเก่าเนื้อสวยประเดิมรายการที่1ให้เลยในราคา200 บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋าไปรายการที่2เลยค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเก่าๆค่ะพี่นะคะ น่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่จ๋าโอ้โหพี่ดูเนื้อหามวลสารเก่ามาก แต่ว่าพิมพ์ลึกค่ะพี่พิมพ์ลึกเนื้อสวยเก่านะคะโอ้โหพี่จ๋าองค์นี้สวยสวยเก่ามากนะคะน้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่2ค่ะพี่ FC จ๋าขอในราคา200 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋านะคะขอในราคา200 บาทค่ะพี่ๆเป็นรายการที่2ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อรายการที่3นะคะรายการที่3ขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณละกันพี่จ๋าโอ้โหองค์นี้ไม่แน่ใจนะพี่ๆเรียกว่าเนื้ออะไรแต่สวยมากองค์นี้ดูโอ้โหพี่เหรียญคมชัดมากๆนะคะ เป็นยักษ์ยืนท่านเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะเหรียญคมชัดสวยมากค่ะพี่องค์นี้นะคะ วัดจุฬามณีค่ะพี่ FC จ๋าวันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ ยันอักขระตัวหนังสือคมชัดมากๆนะคะ เปิดเป็นรายการที่3ค่ะพี่จ๋านะคะ ขอในราคาเอา400 บาทค่ะพี่ นะคะขอแบ่งปันบูชาที่400 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าราคานี้พร้อมส่ง นะคะราคานี้พร้อมส่งให้ทุกรายการเลยนะคะไม่ได้บวกค่าส่งเพิ่มนะคะพี่จ๋า <coughs> ไปรายการต่อเลยนะคะรายการที่4ค่ะพี่เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าๆสวยๆเหมือนกันค่ะพี่จ๋าโอ้โหองค์นี้สวยมาก นะคะเนื้อดินเก่ามีเม็ดแร่เนื้อแน่นเนื้อสวยนะคะน่าจะตลับนาคหรือเปล่าพี่องค์นี้ได้มาแบบ สวยๆพร้อมตลับ1ใบเลยนะคะได้มากกว่านี้นะแบ่งปันให้เลยค่ะพี่ในราคา400 บาทเท่านั้นนะคะเป็นรายการที่4ค่ะ เป็นรายการที่4นะคะพี่ๆจ๋า ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อที่รายการที่5ท่านจะเป็น ท่านเรียกว่าอะไรนะพี่ๆ พระเปิม น่าจะเป็นสายทางภาคเหนือหรือเปล่าพี่โอ้โหองค์นี้พี่ดูใบโพ นะคะพี่ดูเนื้อค่ะพี่ดูพิมพ์ลึกสวยขนาดนี้เนื้อดินองค์นี้แบบสวยมากๆเก่ามากๆค่ะพี่มีเม็ดแร่เนื้อสวยเป็นพระเปิมลำพูนใช่ไหมพี่ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าผิดพลาดยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะน้องขอที่เอา300 บาทค่ะพี่ นะคะขอแบ่งปันบูชาที่300 บาทนะพี่จ๋าให้ราคาถูกราคาแบ่งปันเลยเป็นรายการที่5ค่ะ ไปกันต่อรายการที่6โอ้โหพี่จ๋าสวยสวยสวยองค์นี้ได้บ้านมาเลยเหรียญเก่าเหรียญคมชัดสวยมาก ดูใบหน้าพี่ๆสวยมากๆพี่หนูไม่แน่ใจนะแบบนี้เรียกว่าเนื้ออะไรนะพี่จ๋าแต่ชอบความแบบ คมชัดลึกนะคะดูยันอักขระด้านหลัง หลวงพ่อฉุยค่ะพี่นะคะไม่ค่อยได้มานะพี่จ๋าเหรียญเก่าเหรียญสวยขนาดนี้พี่จ๋าน้องขอที่400 บาทเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่400 บาทเป็นรายการที่6ค่ะ นะคะเป็นรายการที่6แล้วก็ไปกันต่อรายการที่7เลยโอ้โหองค์นี้พี่จ๋าเป็น นะคะเป็นพระหล่อหลวงพ่อทาค่ะพี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเลี่ยมน่าจะเป็นเงินผสมหรือเปล่าพี่จ๋าเงินชุบเงินผสมแต่พิมพ์ชัดสวยนะเป็นหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ นะน้องขอที่400 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตแบ่งปันราคาแบบ ถูกราคาแบ่งปันสำหรับพี่ๆ FC ที่ติดตามเลยนะน้องให้ในราคา400 บาทค่ะพี่เป็นรายการที่7ค่ะ เป็นรายการที่7นะคะแล้วก็เปิดเป็นรายการที่8ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะวัดปราสาทบุญยวาสโอ้โหพี่องค์นี้ได้เนื้อเก่าเนื้อสวยมาพี่ดูใบหน้า นะพี่ดูใบหน้าท่านชัดล่องเส้นจีวรฐานบัวค่ะพี่จ๋าคาบไข่ขาวๆองค์นี้เนื้อแน่นเนื้อฉ่ำเนื้อสวยมากน้องขอที่400 บาทค่ะ น้องขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่400บาทเท่านั้นเป็นรายการที่8นะคะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่9เลยจะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะคะ เป็นเหรียญออกเนื้อเงินด้วยพี่ๆโอ้โหพี่ดูตัวหนังสือ เหรียญคมดูตัวหนังสือ คมชัดลึกมากๆพี่ๆ FC นะคะแล้วก็อ๋อเป็นเหรียญปราบห่อค่ะพี่ๆเป็นท่านมีคำว่าปราบห่ออยู่เหรียญคมชัดสวยออกเนื้อเงินค่ะพี่ นะคะขออนุญาตขอที่เปิดแบ่งปันบูชาที่500บาทละกันพี่ๆ FC จ๋า สวยมากนะคะคมชัดลึกมากค่ะพี่เหรียญปราบห่อองค์นี้เปิดที่500บาทเป็นรายการที่9ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่10เลยโอ้โหองค์นี้สายจังหวัดอะไรเป็น หลวงพ่อวันนะ มะนะโสเหรอพี่ๆหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน ออกเนื้อเงินเหมือนกันพี่ๆจ๋าโอ้โห พี่ดูเส้นจีวรค่ะพี่ อักขระตัวหนังสือคมชัดมากๆเป็นเลี่ยมเลนหนาๆดูยัน อันนี้ได้บ้านมาเลยนะพี่จ๋าได้เหมา มาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านน้องขอที่เอา500บาทเหมือนกันละกันต้องเปิดกว่านี้นะเพราะหนูได้มากกว่านี้แต่ว่าแบ่งปันสำหรับพี่ๆ FC ที่ติดตาม นะคะสวยถูกใจแน่นอนตรงองค์ตรงตามในคลิปเลยค่ะพี่จ๋าเมตตาอุดหนุนน้องได้นะรายการที่10ขอ500บาทค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่11โอ้โหจัดให้เลยพิมพ์ขี้ตาเก่าๆเก่าๆน่าจะเป็นเลี่ยมเงินเก่าๆโบราณเก่ามากพี่ดูเนื้อก่อนนะ หลวงพ่อเงินบางคานค่ะพี่จ๋า นะเป็นหล่อบางคานเนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะพี่จ๋า นะหนูมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ น้องมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ FC จ๋าขอที่400บาทค่ะ นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่400บาทเป็นรายการที่11ค่ะ แล้วก็ไปรายการที่12เลยเป็นจอบ จัดสายหลวงพ่อเงินต่อเลยนะคะเป็นจอบเล็กค่ะพี่โอ้โหพี่ดูความแบบ พิมพ์ล่องลึกมากนะคะเนื้อแบบ สวยๆนะคะเป็นหน้าเป็นเลี่ยมเหมือนเลี่ยมจับขอบโบราณเก่าๆองค์นี้ชัดลึกสวยมากๆองค์นี้เปิดแบ่งปันบูชาที่600บาทค่ะพี่ๆจ๋า นะคะเป็นรายการที่12ค่ะ แล้วก็13จะเป็นสายพระครูลุ่งค่ะพี่ๆ FC จ๋า นะคะเปิดแบ่งปันบูชาในราคาแบ่งปันเลยเป็นเหรียญกะไหลทองด้วยเหรียญ คมชัดมากๆนะคะพระครูลุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่ยันอักขระด้านหลังคมชัดลึกมากๆนะคะน้องเปิดที่500บาทค่ะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่500บาทเท่านั้นเป็นรายการที่ 13นะคะ เป็นรายการที่ 13 แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ 14 โอ้โห องค์นี้ออกเนื้อปากกา ท่านเป็นเหรียญสายหลวงพ่อเกษมเขมมะโกค่ะพี่สำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง ท่านเป็นเหรียญเลี่ยมตลับเงินด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นเงินผสมนะคะพี่จ๋าโอ้โหพี่ดู เส้นจีวรใบหน้าท่านคมชัดมาก ราคานี้ราคาตลับเงินอ๋อเป็นเหรียญอันนั้นไงพี่กองพันเนาะกองพันทหารราบที่1ค่ะ กองผสมที่3โอ้โหสาย ทางจังหวัดลำปาง พี่ FC จ๋าสวยมากคมชัดมากค่ะพี่เลี่ยมตลับเงินด้วย นะคะน้องขอที่เอาแบ่งปันเลยนะขอ500บาทค่ะพี่พร้อมส่งให้เลยนะ หากค่าส่งนี้เหลือไม่เท่าไหร่ค่ะพี่ต้องเปิดไปกว่านี้นะหนูได้มากว่านี้แบ่งปันพี่ๆนะคะแบ่งปันพี่ๆที่ติดตามทุกๆท่านเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ14ขอ500บาทค่ะพี่14ขอ500บาทแล้วก็จัด15ต่อเลยนะคะท่านจะเป็นเหรียญโอ้โหมีโค้ดเลขด้วยหนูไม่แน่ใจนะหลวงพ่ออะไรอ่ะพี่ๆรู้จักไหมหนูไม่ทราบเลย หนูไม่ทราบเลยว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่จ๋าจะสวยคล้ายๆหนุมานแบบเนี้ยแล้วมีโค้ดเลขด้วยพี่น่าจะเป็นเลี่ยมตลับเงินผสมเหมือนกันหรือเปล่าแต่โอ้โหแต่เหรียญผิวแบบ คมชัดสวยอะพี่จ๋าหนูไม่รู้จักนะ แต่ว่าพี่ๆ FC ต้องรู้จักกันอยู่แล้ว คมชัดสวยมากเหรียญองค์นี้มีโค้ดเลขด้วยค่ะพี่นี่คือบริเวณด้านหลังค่ะ อักขระไม่ต้องพูดถึงคมชัดมากนะคะน่าจะเป็นเลี่ยมตลับเงินผสมน้องขอเปิด500บาทเหมือนกันค่ะพี่ชอบถูกใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่เผื่อเราได้แบ่งปันกันยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะเปิดที่500บาทรายการที่15ค่ะ ไปกันต่อรายการที่16โอ้โหหล่อเตารีด คาบขี้เบาคาบเก่าโอ้โหพี่จ๋าลองฐานบัว เส้นจีวรเลี่ยมตลับชุบทอง สวยสวยองค์นี้หนูมองว่าเป็นปี05นะคะพี่ FC จ๋า เก่ามากหลังมีรอยตะไบด้วย นะคะองค์นี้ขอ500บาทเช่นกันค่ะ นะคะขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่500บาทเท่านั้นนะคะเป็นรายการที่16ค่ะ แล้วก็ไปกันต่อเลยรายการที่17โอ้โหสมเด็จค่อนข้างหายากองค์นี้เหมือนโอ้มีบุญนาคหรือขุนนาคนะบุญนาคใช่ไหมน้องกลัวอ่านผิดถ้าอ่านผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะสามารถแกะหมุดได้ตรงนี้แต่ว่าน้องแกะไม่เป็นนะพี่จ๋า นะคะได้สวยแบบนี้มาเลยนะคะเป็นพิมพ์วัดเกตค่ะพี่ๆโอ้โหพี่ดูนะหามวลสารหูขีด เนื้อแบบเนื้อสวยมากพี่ดูความลึกของชั้น ความลึกของพิมพ์ นะคะพร้อมตลับสวยๆมีคำว่าบุญนาคด้านหลังองค์นี้น้องขอที่ราคาเอา เปิด600บาทละกันขอ600บาทได้ไหมจ๊ะ สวยมากไม่เคยได้มาเลยนะคะขอที่600บาทค่ะพี่เป็นรายการที่17ค่ะ 17ไปแล้วนะคะพี่จ๋าเป็น18แล้วกันพี่เหรียญครั้งที่1ปี 2507 เป็นท่านเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่ FC จ๋าท่านเป็นสายจังหวัดตาก อะไรนะนครสวรรค์เหรอพี่วัดช่องแคอำเภอตาคี นะคะได้มาสายนครสวรรค์เลยค่ะพี่ๆจ๋าเหรียญสวยคมชัดมากเนื้ออัปปาก้านะพี่ดูยันดูอักขระด้านหลัง นะคะน้องขอที่600บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่600บาทค่ะพี่เป็นรายการที่18นะคะ18ไปแล้วค่ะพี่จ๋าจัด19ให้เป็นรูปหล่อเตารีดนะคะ หลังตัวหนังสือค่ะพี่อุ้ยกราบขออภัยนะคะ สนใจรายการไหนทำได้ค่ะพี่ยินดีให้บริการทุกท่านเลยโอ้โหพี่ดูองค์นี้ฟอร์มพิมพ์ ชัดสวยเหมือนกันดูร่องฐานบัวเส้นจีวรค่ะพี่หลังตัวหนังสือเป็นแท่งเลยองค์นี้น้องเปิดขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่500บาทเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่500บาทเป็นรายการที่19ค่ะ นะคะเป็นรายการที่19แล้วก็รายการที่20เป็นเนื้อว่านองค์นี้แต่ว่าท่านจะเป็นพิมพ์ชะลูดนะต้นคลิปจะเป็นวัดปราสาท โอ้โหพี่องค์นี้เนื้อเก่ามาก นะคะเนื้อเก่าเนื้อแน่นแบบคราบไข่ขาวๆพิมพ์ชัดสวยนะ องค์นี้เปย์ให้เลยเอา300บาทพอพี่นะคะได้มากว่านี้นะแต่ว่าอยากแบ่งปันบูชาทุกคลิปเลยนะคะห้ามพลาดเลยขอที่300บาทเป็นรายการที่20ค่ะ เป็นรายการที่20นะคะพี่ๆจ๋าไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆจ๋า รายการที่21ค่ะพี่ได้เหมาเก่ามาพร้อมกล่องเดิมๆเลยหลวงพ่อโสธรนะคะท่านเป็นเหรียญลงยาค่ะพี่วัดโสธรอะไรนะ วัด โสธรวรารามใช่ไหมคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาสวยเก่าพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะพี่เดี๋ยวให้ดู ลงยาน้ำเงินด้วยพี่จ๋าสวยมาก นะคะ โอ้โหพี่ดู ลงยาน้ำเงินสวย พิมพ์ชัดลึกสวยมากอ๋อเป็นเหรียญปี 2509 ค่ะพี่วัดโสธรวรารามวรวิหารสายจังหวัดฉะเชิงเทราน้องขอ400บาทได้ไหมคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่400บาทเท่านั้นเป็นรายการที่21ค่ะ นะคะ21ไปแล้วค่ะพี่ FC จ๋าจัด22โอ้โห22พี่จ๋าไม่ต้องพูดถึงเลยองค์นี้สวยมากๆพี่ดูเนื้อหามวลสารสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ค่ะพี่หนูไม่แน่ใจพิมพ์นะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หรือเปล่า พี่ดูเนื้อหามวลสารโอ้โหคราบเก่า เนื้อแน่นพิมพ์ลึกมากพี่ๆหนูอาจจะส่อง ไม่ค่อยเก่งนะต้องกราบขออภัยนะคะ นี่คือบริเวณด้านหลังค่ะพี่จ๋าตลับเก่าๆลงยาสวยๆเลย น้องขอที่ 350 บาทค่ะพี่ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่ 350 บาทเป็นรายการที่ 22 ค่ะ แล้วก็จัด 23 ให้เป็นเตารีดหล่อเตารีดเลี่ยมตลับจิวเวลรี่เป็นเตารีดเฉลิมพล หลังเฉลิมพล 05 สวยๆ สวยมาก กระไหลทองหรือชุบทองนะพี่แบบล่องลึกใบหน้าชัดสวยมากๆเลี่ยมตลับอันนี้ให้ขาดทุนนะอยากแบ่งปันให้ นะคะมีคำว่าเฉลิมพลด้านหลังขอที่400 บาทพร้อมส่งให้เลย นะคะน้องขอที่400 บาทเท่านั้นรายการที่23ค่ะ นะคะ23ไปแล้วแล้วก็ขอเป็น24พระรอดได้ไหมคะ พระรอดเนื้อดินเนื้อเก่าเนื้อสวยมากๆพี่ๆดูแบบพิมพ์ลึกมีเม็ดแร่ค่ะ ท่านมีเม็ดแร่นะพระรอดหนูขอที่300 บาทนะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่300 บาทเป็นรายการที่24พระรอดเนื้อดินเก่าๆสวยๆเลย นะคะอ่ะไปกันต่อค่ะพี่จ๋า24ไปแล้วนะคะโอ้โหจัดเป็นเหรียญเสมาบ้าง นะคะแต่ว่าองค์นี้เป็นหลังใต้ร่มเย็นโอ้โหสวยมาก นะคะออกเนื้อปากกาท่านเป็นเลี่ยมตลับเหมือนตลับชุบเงินนะคะพี่เงินผสม โอ้โหพี่ดูหลวงพ่อทวดเสมาเหยียบน้ำทะเลจืดออกเนื้อปากกาเป็นเลี่ยมนะไม่ใช่เป็นตลับ หลังพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมท่านเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นค่ะพี่องค์นี้หนูเปให้เลย นะคะขอที่เอา350 บาทพอ นะคะแบ่งปันบูชาที่350 บาทโอ้โหราคานี้พร้อมเลี่ยมตลับสวยๆ1ใบรายการที่25ค่ะ25ไปแล้วนะคะพี่ๆจ๋า25ไปแล้วจัดสายหลวงพ่ออะไรดี เดี๋ยวนะพี่ๆเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะสำหรับ EP นี้ราคาถูกราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะพี่จ๋า ขอเป็นรายการที่26ท่านจะเป็นหนุมานหลวงพ่อปู่ทิมวัดละหไลโอ้โหองค์นี้เนื้อเก่าเนื้อสวยจริงๆพี่ๆจ๋า หนุมานเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ สวยมาก เหมือนแบบลงรักทองเลี่ยมสวยมากค่ะพี่จ๋า หนุมานสายหลวงพ่อปู่ทิมวัดละหันไร่เหมือนมีจีวรเก่าๆพิมพ์ชัดสวยนะน้องขอที่350 บาทค่ะ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่350 บาทเป็นรายการที่26ค่ะ นะคะเป็นรายการที่26ค่ะพี่จ๋าราคาถูกราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะพี่จ๋า นะคะแล้วก็ ไปรายการที่27สำหรับ EP นี้สัก27รายการนะคะแบ่งปันพี่ๆยามเย็นๆเนาะนะคะเมื่อเช้าไม่ได้มา <laughs> นะคะเบี้ยแก้ค่ะเบี้ยแก้น่าจะตีเป็นปู่บุญไหมพี่รักเก่ารักเก่ารักแห้งดูแบบ ถักเชือกแน่นๆสวยๆแล้วเขย่าดังมีเสียงเขาเรียกเสียงกิ่งหรือเสียงอะไรนะพี่ นะคะน้องขอที่เอา 450 บาทค่ะพี่ องค์นี้ได้เหมาเครื่องรางมา 450 บาทเขย่าดังมีเสียงกิ่งนะคะหลักเก่าหลักแหงน่าจะตีเข้าหลวงปู่เอี่ยมไหมคะเป็นรายการที่ 27 ค่ะพี่จ๋านะคะสำหรับ EP นี้ 103 ค่ะพี่ สัก 27 รายการนะคะ ฝากเมตตาอุดหนุนกันได้ราคาถูกสวยถูกใจเหมือนเดิมค่ะพี่นะคะ สวยถูกใจแน่นอนเมื่อได้รับค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทาง อย่าลืมโทรมานะคะพี่ๆจ๋าที่เบอร์ 0993713089 สำหรับวันนี้นะคะ ฝากเมตตาอุดหนุนช่องเล็กๆด้วยไว้พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ